เรื่องที่มีคนไปพบกันสองคนสองลุงนี่ลุงวิตรกับลุงยุทธ เขาพบกัน และมีการเคลียร์ใจกัน มันมีการพบกัน อยู่ สองนัยยะนะครับ นัยยะที่หนึ่งก็ถ่ายรูปมาแจกกันเมื่อคืนนี้ ตอนหัวค่ำ ก็เป็นการพบกันของพรรค รัฐบาลนะครับซึ่งประกอบด้วย หัวหน้าพรรค แล้วก็เลขาธิการพรรค หรือรองเลขาธิการพรรคก็ไปกันครับ ก็ไปกันเกือบครบนะครับ ก็ยกเว้นมีพรรคการเมืองหนึ่งที่หัวหน้าพรรคท่านไม่ไป เพราะท่านบอกแล้วว่าท่านไม่ไป <laughs> ท่านท่านตวาดเลยว่าท่านไม่ไปนั่นคือพรรคพลังประชารัฐนะ ก็ไปเฉพาะเลขาธิการพรรค ส่วนพรรคอื่นก็ไปกันครบครับ ภูมิใจไทยอย่างนี้ก็ไปคุณศักดิ์สยามเขาลาออกจากเลขาธิการพรรคแล้วเขาก็ไม่ไปก็ไปคุณอนุทิน แล้วก็ไปคุณชาดาไทยเศรษฐ์ ส่วนรวมไทยสร้างชาติก็ไปครับ ก็คุณ พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคแล้วก็ขิงนะครับเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคก็ไป จึงต้องบอกท่านที่เคารพทั้งหลายอย่างนี้นะครับ สิ่งที่เห็นร่องรอยเมื่อคืนนี้ก็เห็นชัดนะครับว่า ความสัมพันธ์ของพรรคการเมือง ที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลนั้นเนี่ย ดูเหมือนจะราบรื่นแต่ งอนแง่น ข้างนอกสุขใส ข้างในเป็นโพรง แล้ว กำลังจะแตก <laughs> นี่ต้องบอกให้กำลังจะแตก นั้นทั้งหลายครับ ก็ บอกกับพี่น้องประชาชนเลยครับว่าที่พบกันเมื่อคืนนี้เนี่ยเล่นละคร พรรคเพื่อไทยก็สร้างละครขึ้นไปทั้งเศรษฐาไปทั้งอุ๊งอิ๊งไปทั้งภูมิธรรมไปทั้งภูมินทร์ มือซ้ายมือขวาของ นายใหญ่ เจ้าของพรรคก็ไปนะครับ ภูมิธรรมรองนายกพรหมินทร์ก็เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ลูกสาวเจ้าของพรรคก็ไป แล้วก็นายก ที่เขาเรียกกันว่าเป็นนายกหุ่น ก็ไป นี่คือฝั่งของ เพื่อไทย แต่สิ่งที่ผมจะพูดให้ท่านทั้งหลายฟังเนี่ย เป็นเรื่องของการพบกันอีกกลุ่มหนึ่ง เรื่องที่มีคนไปพบกันสองคนสองลุงนี่ลุงวิทย์กับลุงยุทธ วิทย์ไหนเนี่ยไม่ยืนยันนะ จะเป็นวิทย์ ที่มีชื่อเล่นว่าป้อม จะเป็นยุทธที่มีชื่อเล่นว่าตู่ ผมไม่ยืนยันผมไม่การันตี เดี๋ยวจะหาว่าผมเอาความลับ ที่เขาพูดกันมาเล่าให้พี่น้องฟัง แต่ ผมขออนุญาตแล้ว <laughs> ว่าผมขอถ่ายทอดได้ไหม ก็บอกได้ แต่อย่าไปบอกว่าเป็นลุงป้อมกับลุงตู่นะผมก็เอามาไม่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นลุงป้อมกับลุงตู่แล้วผมไม่ยืนยันว่าคนที่พบกันเนี่ยชื่อเล่นว่าป้อมหรือชื่อชื่อเล่นว่าตู่ผมไม่ยืนยันครับ แต่ยืนยันว่าสองลุงก็คือลุงวิทย์กับลุงยุทธนี่พบกัน เขาพบกัน และมีการเคลียร์ใจกัน เรื่องบาดหมางทั้งหมด ที่มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เคลียร์อีกครั้งหนึ่ง เรื่องกบฏผู้กอง ที่มีการสนับสนุน ให้สสรัฐบาล ยกมือ ลงคะแนนไม่ไว้วางใจลุงยุทธ นี่ต้องเคลียร์นะครับเพราะเป็นเรื่องที่คาใจมาก
กองทัพไทยเองเปิด
เป็นเรื่องที่คาใจ เพราะ ลุงยุทธเนี่ยเขาเป็น ทหารชั้นยศจอมพล จะให้ทหารที่ถูกไล่ออกจากราชการยศร้อยเอก มาดำเนินการกับเขาได้อย่างไร มีร้อยเอกที่มีอำนาจคนเดียวในโลกก็คือร้อยเอกกองแลที่ทำการรัฐประหารยึดอำนาจได้สำเร็จ <laughs> แต่ที่ร้อยเอกนี่ไม่ได้ นี่เรื่อง เมื่อวันที่สามสิบ เอ็ดสิงหาคมถึงวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ก็เคลียร์อีกรอบหนึ่ง เคลียร์ใจกัน ก็ต้องยืนยันไปครับว่าเป็นการ กระทำโดย พลการ เป็นการลุแก่อำนาจ และก็ยืนยันครับว่าไม่เคยมีคำสั่ง ให้มีการรวบรวมผู้คน เพื่อจะยกมือ ไม่ไว้วางใจ ลุงยุทธในช่วงเวลานั้นยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และ คิดว่าไอ้คนที่ไปทำ น่าจะได้รับคำสั่งจากคนที่อยู่ต่างประเทศ ว่าไป คนที่อยู่ต่างประเทศวันนี้ก็มาอยู่ชั้นที่สิบสี่แล้ว เพราะไอ้คนนี้นี่ มันสนิทกับคนที่อยู่ต่างประเทศ ทำงานรับใช้ใกล้ชิดก็ว่ากันไปครับ ก็เฮฮากันไปตามภาษาพี่น้องการพบกันก็ไม่ใช่เรื่องลับนะก็มีคน เอ่อเฮฮากันอยู่หลายคนนะครับก็ไม่ได้ว่ามาคุยกันเพื่อให้มันเป็นเรื่องลับคุยกันเคลียร์ใจ เคลียร์ใจ การคุยกันของสองลุงครับ ในภาวะที่จะครบดิวตามข่าวล่ำลือว่า ครบดิวในสิ้นเดือน กุมภาพันธ์ ครบดิวในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เศรษฐาทวีสินก็ต้องลาออกจาก ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ถ้าเศรษฐาทวีสินไม่ลาออกจะมีกระบวนการจัดการเศรษฐาทวีสิน ซึ่งผมก็ยัง ไม่แน่ว่าเขาจะใช้อะไรในการฟันคอเศรษฐานะแต่ยืนยัน ว่า ครบดิวแล้วถ้าไม่ออกเจอ ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ อะไรกำลังจะเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่จะต้องมาชวนคิดชวนคุย กับพี่น้องทั้งหลายที่มาฟังกันในวันนี้ มาชวนคิดชวนคุยกันว่าระหว่างการพบกันเล่นละครแสดงความรัก ในคืนหลอกลวง ที่ร่วมกันไปกินอาหารนี่มีแต่พวกสวมหน้ากากเข้าหากันนะไปเมื่อคืนนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของเพื่อไทย นายกเศรษฐาหัวหน้าพรรคอุ๊งอิ๊งรองนายกภูมิธรรมเลขาธิการเลขาธิการนายกพรหมินทร์นี่ฝั่งเพื่อไทยก็สวมหน้ากาก ไปหลอกต้มกัน ฝั่งรวมไทยสร้างชาติก็สวมหน้ากากมา มีพีรพันธ์ หัวหน้าพรรคกับเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคก็สวมหน้ากากมา ฝั่งของพรรคภูมิใจไทยก็ไม่ถือว่าเป็นสวมหน้ากากครับแต่ พวกนี้หอยลอยตามคาด หอยลอยหอยลอยตามท่า ขั้วไหนมีอำนาจก็จะเกาะ หูกางเกงเข้าไปก็ไปกันครับนั่นคือหัวหน้าพรรคอนุทิน กับ รองเลขาธิการพรรคหรือรองหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรค ชาดาไทยเศรษฐ์ ส่วนพรรคร่วมก็มีคุณสุวัจน์ลิมตพัลลภนะครับส่วนพลังประชารัฐก็ตามที่เห็นแล้วครับ สิงห์เดียว เพราะหัวหน้าพรรคไม่ไป ท่านทั้งหลาย นั่นคือการแสดงรักแท้ ในคืนหลอกลวง เพราะมันต้มกัน ที่นั่งอยู่นั่นทั้งหมดนี่รู้นะครับว่าเศรษฐาทวีสินจะต้องออกจากนายกรัฐมนตรีแล้ว รู้หมดนะ ภูมิธรรมก็รู้ อุ๊งอิ๊งก็รู้ พรหมินทร์ก็รู้ว่าเศรษฐานับเวลาถอยหลังจะต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว เพียงแต่กำลังต่อรองและยื้อเวลาว่าที่ตกลงกันว่าจะลาออกประมาณเดือน กุมภาพันธ์ อยากจะยืดไปสัก เดือน พฤษภาคมนี่กำลังหาทางยื้ออยู่ ที่นั่งหน้าสลอนอยู่นั้นนี่รู้หมดนะครับ อนุทินทำไมจะไม่รู้อ่ะ ก็ดีลนี้มัน ถูกเปิดเผยออกมาหมดแล้วว่าเงื่อนไขการดีลเป็นยังไงระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของเศรษฐาได้กี่วันกี่เดือน อนุทินก็รู้ ชาดาก็รู้ ท่านสุวัจน์ก็รู้ เลขาธิการพลังประชารัฐก็รู้ รู้หมดครับที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ ยิ่ง จากพรรครวมไทยสร้างชาตินี่ยิ่งรู้สิหัวหน้าพรรคพีรพันธ์กับเลขาขิงนี่ต้องรู้สิครับ เพราะข้อมูลที่ผมได้มาก็คือส่งต่อให้ทุกคนได้รู้ว่าดิวมีแค่นี้นะ ดิวมันเหลืออยู่เท่านี้ล่ะ กุมภาพันธ์จะต้องไปแล้วถ้าไม่ไปก็จะถูกดำเนินการ แล้วถูกคดีด้วย ท่านสังเกตสิครับเมื่อวานนี้ ใบหน้า ของนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ที่ไปต้อนรับ ประธานาธิบดี ของสาธารณรัฐสมาพันธรัฐเยอรมัน มันหน้าของคนมีความสุข หรือใบหน้าของคนที่อมทุกข์